ต่อไปข้อที่สิบหกค่านิยมในข้อต่อไปนี้ข้อใดเป็นค่านิยมที่ได้รับอิทธิพลมาจากสากล ให้จำไว้เลยว่าก็คือเลือกข้อที่มันดูไม่ไทยจ๋ามันถึงเป็นสากลนี่คือวิธีคิด ข้อหนึ่ง เชื่อฟังผู้อาวุโสไทยไหมไทยไทยขอเขียนอย่างนี้นะไทยไทยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องไม่คงไม่ได้มาจากสากลน่ะ ร่วมแรงร่วมใจการเห็นป่ะดูเอื้ออาทรนะไทยไทยนะ เห็นคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อันนี้ครูว่าไอ้พวกสิทธิมนุษยชนเลยพวกนี้ไม่น่าจะไทยไทยอ่ะข้อสี่บอกว่าช่วยเหลือสนับสนุนกันในหมู่เครือญาตินี่ไงช่วยเหลือกันมีเมตตาไทยไทยนะมีคุณธรรมรู้บุญคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็คือไทยไทยเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบจึงเป็นข้อที่สามแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยคือ human rights นะอันนี้จะมีความเป็นสากลมากเลย เรื่องว่าแต่ละคนมีความเป็นมนุษย์ของตัวเองไม่ได้สนใจว่าคุณจะอยู่วัยไหนเพศอะไร อายุเท่าไหร่ความคิดยังไงทุกคนเป็นมนุษย์เท่ากันอะไรเงี้ยไอ้ความคิดแบบนี้มันจะค่อนข้างเป็นสากลเพราะบ้านเราจะมีความ เอ่ออาวุโสอะเข้าใจไหมความแบบความเป็นเด็กเป็นเด็กทำอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็คือเรายังคงมีเรื่องพวกนี้หรือว่าเอ่อมีเรื่องเกี่ยวคือเราไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเคารพเชื่อฟังระหว่างคนที่เกิดก่อนกับเกิดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยิ่งทำให้สิ่งที่เรียกว่า generation gap หรือว่าช่องว่างระหว่างวัยในสังคมไทยอ่ะก็ค่อนข้างจะมากด้วยเพราะว่ามันมีโครงสร้างแบบเนี้ยไปไป ไปสอดเขาเรียกว่าอะไรไปสอดรับแล้วก็ไปทับกับตัวที่เป็น ความช่องว่างระหว่างวัยอ่ะเข้าใจปะกับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป